อันนี้คือครับติดตั้งอุปกรณ์ H ทู โอ นะครับ นี่เลยนะครับ ติดตั้งพลังงานอุปกรณ์ H ทู โอ นะครับ H ทู โอ ก็ย่อมาจากน้ำนั่นแหละครับ H แปลว่าไฮโดรเจนนะครับ ในน้ำมันมีไฮโดรเจนด้วย แล้วก็มีออกซิเจนนะครับ อ่า แล้วทีนี้ก็อันนี้เป็นน้ำ อันนี้เป็นตัวเติมนะครับ ผมจะใช้สายไม่เยอะนะครับ ขวดนี้สามารถซื้อมาได้แล้วก็ ก็อย่าให้มันเต็มมากนะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ มันก็จะไหลลงมานะครับ วิธีติดตั้งก็ไม่ได้ยากเลยนี่ ใส่ในท่ออากาศนี่ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยงอๆแล้วก็เสียบเข้าไปครับ มันงอได้นะครับ เนี่ยเสียบเข้าไปครับ เห็นไหม เสียบเข้าไปแล้วก็ให้มันให้มันตั้ง เนี่ยพอมีสายนี้มันก็ตั้งอยู่แล้วล่ะครับ มันไม่หล่นนะครับ มันหลุดออกไม่ได้นะครับ อ่า เอาไว้ปากท่อนี่ แต่ถ้าใครอยากจะอันนั้นก็เอาเทปใสมาแปะไว้กับนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยมันหล่นไม่ได้ เพราะมัน เพราะว่ามันเออติดอะไรอยู่มันเป็นเอ่อท่อโค้งเข้าไปตามนี้เลยนะครับ แล้วจากนั้นเราก็เปิดนะครับ เปิดมันก็มีไฟทำงานนะครับ แล้วก็จะมีต่อสวิตช์เสียบ ยู เอส บี ไว้นะครับ แต่ถ้าผมติดตั้งจริงๆ ผมก็จะไล่ตัวเนี้ย เอาตัวเนี้ยเข้าไป เข้าไปข้างในห้องขับนะครับ เราจะบังคับข้างในเราจะเปิดจะปิดก็ได้ข้างในนะครับ อาจะเปิดไอ้น้ำก็ได้ ไม่เปิดไอ้น้ำก็ได้นะครับ อ่า เนี่ย พอทีนี้ อันนี้ผมเปิดอยู่นะ พอเปิดแล้วนะครับ เนี่ยไอ้น้ำก็จะออกมาเห็นไหมอ่า ไอ้น้ำมันจะเข้าไปก็ต่อเมื่อสตาร์ทเครื่องแล้วเครื่องมันดูดอากาศเข้าไปนะครับ พอดูดอากาศแล้วก็ดูดไอ้น้ำดูดไฮโดรเจนเข้าไป เข้าไปผสมผ่านกอง ผ่านกอง กองก็ไอ้น้ำก็จะไม่ไม่ไม่ผ่านเยอะนะครับ อากาศมันก็จะมีความชื้นนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้อากาศมันชื้นเยอะๆก็ต้องอ่าเจาะรูกรองหน่อยๆนะครับ กรองนี้เจาะรูหน่อยๆให้มันเข้าไปได้ดีนะครับ อ่าเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยถ้าเราไม่เร่งเครื่องนะครับ ไอ้ไอ้น้ำมันก็จะไม่เข้าไปนะครับ มันก็จะย้อนกลับมานะครับ อ่าถ้าเราสตาร์ท